ถ้าเจ้าอยู่นำตะกัวแต่แก็บตะเทือนเขาใส่ใจ รักและห่วงใยอยู่ที่ไหนเนาะคนรักเราเสื้อหนาวขาวขาว คนไกลๆก็ไร้วี่แวว เหลือเพียงที่พึ่งคือหมอหนึ่ง
ครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับ พบพ้อกับครูหนุ่มคือเก่าเหมือนเดิมครับ นะครับ พี่น้องครับ ให้เจ้าอดสะแยงกินข่าต่างขิง อดสะแยงกินลิงต่างกระต่าย อดสะฟังครูหนุ่มผู้ให้ ซ้ำพ้อผู้เพิ่นดีครับผม อาบน้ำของก็แล้วพี่น้อง ไปหาแม่โตของก็มาครับ วังแลง มื้อนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องไหวพริบของน้องชูใจด้านหน้าเวทีนะครับ ในกรณีที่มีแฟนเพลงหน้าเวทีเนาะ มาให้ทิปหรือว่ามาให้รางวัลน้องชูใจ มื้อนั้นอยู่อำเภอทุ่งฝน บ่แม่นว่าครูหนุ่มปล่อยผ่านนะครับพี่น้อง มื้อนั้นตอนที่มีพ่อใหญ่อันหนึ่ง ลาวก็สิเมาหั่นแหละ สิเอาเงินมาให้น้องชูใจ สิเอารางวัลมาให้น้องชูใจ แต่ว่าบ่ได้ให้แบบปกติ ปกติคือทุกคนให้ธรรมดา ยื่นให้ แล้วน้องชูใจก็พยายามไหว้รับ ไหว้รับเอา ไหว้รับเอา แต่ว่าอีพ่อใหญ่ผู้นั้นนั่น ลาวบัดบ่แล้ว จักลาวคิดอีหยังของลาว ลาวสิเอาเงินนั่นไปเหน็บใส่หน้าเอิกน้องชูใจ ลาวสิคิดว่าน้องชูใจเป็นพริตตี้บ่ พริตตี้ เออ โคโยตี้บ่ คือจั่งใด เป็นหางเครื่องนำผับนำบาร์บ่ คือจั่งใด มันบ่แม่นโคโยตี้ เฮาต้องให้เกียรติ ให้เกียรติกันนะครับ ฝากลูกหลานเบิ่งแยงดูแลอีพ่อนำเด้อ เนาะ ลาวก็สิเมาหลายแหละมื้อนั้น เมาหลายเติบอยู่ ที่เห็นเฮ็ดจั่งซั้นก็ได้ คือจั่งคลิปข้างต้นที่ครูหนุ่มเอาให้เบิ่งเนาะ นั่นล่ะ ตามคลิปนั่นล่ะพี่น้อง ดราม่านะครับ ดราม่าตามคลิป บ่แม่นว่าดราม่าแฮงอีหยังดอก แต่ว่าไหวพริบน้องชูใจถือว่าน้องชูใจเฮ็ดถูก ปฏิบัติถูก ด้านหน้าเวที ก็บ่ได้ทำลาย บ่ได้ทำลายแฟนเพลง ก็บ่ได้ คือฮู้แล้วว่าเหตุการณ์เนี่ยมันบ่โอเค น้องชูใจก็หยับออกมา เอาลองเบิ่งคลิปพี่น้อง
ถ้าเจ้าอยู่นำตะกัวแต่แก็บตะเทือนเขาใส่ใจ รักและห่วงใยอยู่ที่ไหนเนาะคนรักเราเสื้อหนาวขาวขาว คนไกลๆก็ไร้วี่แวว
นี่ครับ ตามคลิปนะครับพี่น้อง ตามคลิปเลยนะครับ คือพ่อใหญ่ลาวพยายามสิเอาเงินเนี่ยให้น้องชูใจ แต่ว่าลาวสิพยายามเอาไปใส่ที่หน้าอกน้องชูใจมันไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้องก็ยังน้อยอยู่ เฮาก็ต้องให้เกียรติกันเนาะ ด้านหน้าเวที แต่ว่าน้องชูใจมีสปิริตที่ดีมากเนาะ พี่น้องเอฟซีเพิ่นก็ได้ย่องได้สอง เห็นน้องชูใจแชร์โพสต์ว่าควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน เห็นแม่นุชมาเม้นอยู่ว่าน้องชูใจทำถูกแล้ว คือแบบคันเฮาว่ามันบ่โอเค เฮาก็แค่ถอยออกมา น้องชูใจเพิ่นก็ถอยออกมานะครับ ไหวพริบดี มื้อนั้น ครูหนุ่มก็ถ่ายวิดีโออยู่หั่นแหละ ถ่ายวิดีโอน้องร้องอยู่หั่นแหละ ครูหนุ่มอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ครูหนุ่มก็เบิ่งเหตุการณ์อยู่ น้องชูใจเอาอยู่ ก็ได้ถามน้องชูใจอยู่ น้องชูใจเอาอยู่ น้องชูใจลุกหนีได้ ก็โอเค แต่ว่าคันมีการดึงหรือฉุดกระชากกัน ครูหนุ่มก็ย่างอ้อมไปทันทีเลย ย่างไปหาทันที เสื้อแดงๆ นะครับ ครูหนุ่มยืนถ่ายวิดีโออยู่หั่น ก็คือเห็นเหตุการณ์หมด แต่ว่ามันบ่ได้มีหยังหลาย ก็เลยบ่ได้เว้ามื้อนั้น เพิ่งสิมาเห็นคลิป พี่น้อง FC เอาลง เห็นคลิป ว่าน้องชูใจไหวพริบดีมาก คือมื้อนั้นนะครูหนุ่มก็อยู่ในเหตุการณ์นั่นแหละครับ ครูหนุ่มก็ยืนถ่ายวิดีโออยู่นั่นแหละ แต่ว่าครูหนุ่มอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็เหลียวเห็นหมดนะครับ เสื้อแดงๆ หั่นนะ <laughs> ครับพี่น้อง อีหล่าของเฮานิสัยดีแฮงนะครับ น้องชูใจนะครับ ฮู้ว่ามันบ่แม่นแล้วก็ลุกออกเนาะ น้องชูใจก็พยายามไหว้ลาวหลายเทื่อเด้ ไหว้ ไหว้ เห็นไหว้ ไหว้ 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 เพื่อสิรับรางวัล แต่ว่าอีพ่อใหญ่ลาวเมา พ่อใหญ่นั่นลาวเมา ลาวก็สิพยายามยัดอย่างเดียวเลย วันนั้นเราไม่ได้มาแค่รอบเดียว มื้อนั้นพ่อใหญ่นั่นบ่ได้มารอบเดียว มาสองถึงสามรอบ แต่ว่ารอบสองรอบสามน้องชูใจบ่ไปเลย น้องชูใจส่ายหน้าเลย คือไม่ลงไปหานะครับ พี่น้อง ก็พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับ ขอบบุญขอบคุณเด้อที่ฮักหอมน้องชูใจ บ่ว่าสิเป็นพ่อๆ แม่ๆ บ้านฮักน้องชูใจนะครับ ขอบบุญขอบคุณไปยังพ่อๆ แม่ๆ FC ทุกผู้ทุกคน บ่ว่าสิเป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องชูใจเด้อนะครับ ให้ฮักหอมให้เบิ่งแยงอีหล่าชูใจ แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงตลอดไปต่อไปครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้ครูหนุ่มบ่มีหยังหลายครับ นะครับ บ่อยากไกลจากหน้าเวลาฮักมาลัย บ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นปัดด่วนมา ครูหนุ่มขอกล่าวคำว่าสวัสดี มีเงินใช้สุขุสุขคนครับพี่น้องครับ